สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับมื้อนี้บรรยากาศฟ้าครึ้มนะครับบรรยากาศฟ้าครึ้มพายุเข้าครับพี่น้องออกมื้อนี้เราได้ยินข่าวมันสิออกไปก็เพอใดรู้มาโหกันครับมาครับมา บรรยากาศตอนเที่ยงครับ โซยตำบักหุ่งพี่น้องนี่โซยตำบักหุ่ง ผักหลายอย่างครับพี่น้องอันนี้ แวนบอนนะครับทูน นะครับ มะระขี้นก กระเจี๊ยบไก่เจี๊ยบ นะครับมา คุยกับคำใหญ่ๆแซ่บๆนี่อู้อีปูหน้าบานเฮาครับนี่ บ่ได้เลี้ยงนะครับนี่ไปจับน้ำทองไห้ทองหน้าปลอดสารพิษคำใหญ่ๆ เบิ่งไกลๆแล้วพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ คำเขาใหญ่ จำน้ำมันเบิ่งดู นัวดีขนาดพี่น้อง เบิ่งไปเลยครับ มะระขี้นกพี่น้องมะระขี้นก บ่ขมปานใดครับพี่น้องมีความขมอยู่แต่ว่าก็ มีความมันหลายกว่าความขมครับ คุยกับตำหุ่ง แจ๋ว เอาอีกอย่างหนึ่งครับ กระเจี๊ยบครับนี่กระเจี๊ยบกินสดๆแซ่บขนาดพี่น้อง โอ้ไม่ได้กินหลายปีเลยพี่น้อง ผม กินข้าวเที่ยงกันนะพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันอู้เห็นตอนปลาแดกแล้วพี่น้องเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้กับตำนี้ครับผมสวัสดีครับ